สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ หน้าดำหน้าแดง หน้าเยิน <laughs> ย่างตากแดดเมิดมือมาเว้น ไปดูตรงนั้นทีไปดูตรงนี้ที อู้รถไฟเร็วพี่น้องพุ่นล่ะเห็นบ่ รถไฟเร็วเห็นไหมขาวขาวพุ่นล่ะจวดจวดไปพุ่นล่ะเปิดบุญตาได้เห็นด้วยเนี่ยอยากนั่งเฉยๆเด้ รถไฟเร็วรถไฟเร็ว หัวแหลมปิดเลยพี่น้องจ๋า สีขาวแล้วก็ มีหน้าต่าง เดี๋ยว ไปเรื่อยๆโอ้ลาคอสพี่น้อง ลาคอสโอ้ อยากแต่อยากตัวได้ลาคอส ก็ล่ะจะตรงงาน ฮอนคัก ฮอนคักฮอนแน่ เราก็เดินตามไกล เอามาบรรยากาศ ตึกงาม ตัวข้ามไฟไม่ไหนไฟเขียวไปไหม
ใช่รอ รอเอาไฟ
อืมงาม อู้นั่นรถไฟธรรมดาพี่น้องจ๋ารถไฟธรรมดา ผ่านเส้นทางนี้เนาะ แล้วก็ฝั่งตรงข้าม สวนกันไปสวนกันมาแล้วรถรถไฟรถไฟคิดว่ารถไฟเร็วอ่ะ เขาคงจะเดินทางไกลน่ะออกต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเนาะ แล้วแต่สายเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศช่วงแบบประมาณบ่ายด้วยพี่น้อง ฮอนค่ะฮอนแน่โอ้ย เราย้อมพระอาทิตย์ เขามีการปราณีต่อผู้ใด เอาหน่อยน้องรถไฟพี่น้องจ๋า ทางคนมันเป็นนั่นนั่น ตึกข้างในในนี่ มันหุ่นหุ่นปั่นจระเข้ตัวนั้น โอ้สงสัยเป็นสถานีรถ ข้างล่างเนาะ นี่ในซอยนี้เงียบสงบดีทุกคนโตเกียวทาวเวอร์ข้างในนู่น building คุณนะคะ อ่านถนนเขาได้พี่น้องเด้อ ขอบคุณมากที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจจ้าพามาเที่ยวเมือง ญี่ปุ่นเมือง ซูชิปลาดิบ เมืองปลาดิบอร่อย นี่อีรถไฟรถไฟ รถไฟ station อีกจุดหนึ่ง โอเควันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย ทุกคนคะนี่คือตึก Peninsula Hotel อยู่ตรงสี่แยกเนี้ยสวยมากเลย ข้างหน้านี้การ์เด้นเขา พวกเรากำลังรอไฟแดง รอไฟเขียว พี่น้องจ้า ถ้าเดินต่อ เมืองเอกถนน สะพานข้ามแยก ถนนถนนยกระดับ จุดนี้นะคะ ก็จะบอกว่า สามจุดแปด เมตร ต้องมีความ ต้อง รถต้องไม่ต้องไม่สูงเกิน สามจุดแปด เนาะ ถึงจะข้าม ใต้สะพานนี้ได้ พายางลุยลุยเอ่อ ผจญภัยนี่มึงมึงรถเพื่อจะเอามาจอดได้สิพี่น้องจ้ะ รถจักรยานมีคนขับ โอ้ยมีคนนั่งข้างหน้าสำหรับ ช้อปปิ้งได้ ต้องล็อกเอามาไว้แล้วต้องล็อกพี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ นี่ก็เป็นอีกแยกนึงเนาะพี่น้อง ด้านโน้นเป็นตึกนู้น เจ้าของก็เลิกไอ้ เขาก็เลิกจากออฟฟิศ พักเที่ยง มากินข้าวหนุ่มๆสาวๆ มันตึกนี่พี่น้องจ้ะ ก็เหรอ แบบปักสูงหนึ่ง โตเกียวเรสตอรอง โตเกียวเรสตอรอง ตึกนี่โตโตเกียว โตเกียว บี แอล ดี โอเค ขอบคุณนะคะ ถ้าพี่น้องยางวนไปวนมา ชมชีวิตจริงพี่น้องจ๋า เดินตาม map พี่น้องเดินตาม คุณหลานสาว เพิ่นได้เซตไว้ในโทรศัพท์เพิ่นว่าสิพาไปไสไปไส ย่างไปเรื่อยๆแล้วข่อยก็ข่อยมักย่างเอ้า ทางย่างดีดีหน้าตึกอันนี้ อู้ตึกสูงคักพี่น้องตึกสูงสูงสูง โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
ตัวเองนั่นแหละ
พี่น้องจ้ามันตึกเนี่ยงามงามสีแดงแดง อิฐสีแดงแต่ทำสวยมากเรียบร้อยมาก หน้าดำหน้าแดงย่างมามือมาเว้นพี่น้อง นี่ งามบ่ ขอบคุณค่ะ พูดเหรอ สูงมาคัก พี่น้องจ้า ย่างข้างๆ building สวยมากเลยมึง เป็นแบบสไตล์ยุโรป พูดเหรอ งามบ่ ข่อยก็มักนะพี่น้อง ข่อยก็มัก มักสไตล์ยุโรป มา Japan ก็ไม่ก็ได้ดูสไตล์ยุโรปก็ไม่ต้องต้องไปที่เจไม่ต้องไปที่ยุโรปก็ได้ดูแล้วเนาะ อาคารสวยๆแบบเนี้ย ก็เหรอสูงบักคักนะพี่น้องจ้ะ ได้ค่ะพี่น้องมึง งาม